จุดกำเนิดของอาคาร KX เนี่ยมันเริ่มขึ้นมาเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่ผ่านมา มันเริ่มจากการตั้งคำถามคำถามง่ายๆที่ถามว่าการเรียนรู้เนี่ยมันมีความจำเป็นไหมที่จะต้องเรียนรู้กันเฉพาะเพียงแค่ในห้องเรียน ในบ้านเราเนี่ยเราขาดพื้นที่ที่สามารถจะทำให้คนที่มีความหลากหลายทางด้าน professional ที่แตกต่างกันได้มีโอกาส เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด เราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการจะสร้างอาคารสำนักงาน แล้วก็เปิดให้ผู้เช่าเข้ามาเช่าเพื่อทำธุรกิจ แต่อาคารนี้เนี่ยจะเป็นอาคารที่รวบรวมองค์ความรู้ รวบรวมผู้คนจากหลากหลายวิชาชีพ ให้ได้มีโอกาส เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดความเห็น
ที่ KX for Innovation เราเห็นว่ากิจการ sme ซึ่งเป็นฐานรากที่สำคัญของเศรษฐกิจการผลิตและการจ้างงานของประเทศ มักจะมีปัญหาหรือมีข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งความรู้ เทคโนโลยี และการพัฒนาสมรรถนะเพื่อให้สามารถแข่งขันและสร้างนวัตกรรมได้ เราจึงเสนอให้ภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันวิชาการ รวมทั้งกิจการขนาดใหญ่ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ และ sme เองมาทำงานร่วมกันที่ KX for Innovation เพื่อให้ความรู้และพัฒนาสมรรถนะให้สามารถสร้างนวัตกรรม และสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล Triple Helix คือหลักการของสามเสาแห่งการพัฒนาประกอบไปด้วย ภาควิชาการ ภาคธุรกิจเอกชน และภาครัฐ มาทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดการพัฒนาประเทศ ที่ KX เรารวมเอาทั้งสามสิ่งนี้เข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างยั่งยืน เราต้องการต่อยอดงานบริการทางวิชาการ และงานวิจัยของมหาวิทยาลัย เพื่อให้เกิดประสิทธิผลต่อการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีสำหรับภาคการผลิตของประเทศอย่างสูงสุด ด้วยการเป็นศูนย์กลางให้ทุกภาคส่วนของ Triple Helix ได้มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สร้างองค์ความรู้ต่อยอดองค์ความรู้ และร่วมกันคิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้เกิดนวัตกรรม และการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป พื้นที่ทั้ง ยี่สิบ ชั้นของ KX จะประกอบด้วย Maker Space หรือ Fab Lab สำหรับการพัฒนาแนวคิดใหม่ๆ Co-working Space สำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ในการที่จะพัฒนากิจการของตนเอง ห้องประชุมสำหรับ sme ที่ได้พบปะพูดคุยกัน กิจการเพื่อการพัฒนาขีดความสามารถทางด้านการออกแบบ สำนักงานของหน่วยงานเพื่อให้การสนับสนุนต่อ sme พื้นที่สำหรับการนำเสนอและแสดงผลงานทางด้านนวัตกรรม และสำนักงานสถาบันวิจัยนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่ KX เราต้องการให้ประเทศไทยมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เป็นของตัวเอง เป้าหมายของเราก็คือส่งเสริมกิจการ sme ทั้งรายเก่าและรายใหม่ ให้มีขีดความสามารถทางเทคโนโลยี ที่ทัดเทียมและแข่งขันได้ในระดับสากล สามารถสร้างนวัตกรรมที่เป็นของตนเอง สร้างผลผลิตที่มีมูลค่าสูง สามารถต่อยอดและพัฒนาธุรกิจของตัวเอง ให้แข็งแรงและเติบโตได้อย่างมั่นคง ส่งผลให้ประเทศพ้นจากภาวะเปราะบางของความเป็นประเทศรายได้ปานกลาง